มีตัวแปรแค่นี้ สูตรของเราล่ะ ถ้าจะหา S M เท่ากับ F ส่วน S ลบ F ครับ M ของทุกคนคือ 2 ภาพจริงอ่ะ M เป็นบวกอยู่แล้ว F ก็คือ 14 ทันไหม 14 S ติดเอาไว้ F ก็เป็น 14 โอเคครับ ทีนี้ผู้คนย้ายทั้งยวงขึ้นไปคูณตรงนี้ ย้ายขึ้นไปคูณนะครับ ออกมาครับ จะออกมาเป็น 2s ลบ 28 เท่ากับ 14 เอา 2 คูณเข้าไปด้วยนะ ย้าย 28 ติดลบข้ามฟากไปบวกครับนอนๆ ก็เป็น 14 บวก 28 14 บวก 28 ก็เป็น 9 10 11 12 ทดใส่ 2แล้วก็ 2 3 4ตัดอีกรอบหนึ่งครับ เอา 2 ไปหารได้ 2 ส่วน 2 1 ก็เป็น 21 เซนติเมตร นะครับ 2 2 4 2 1 2 นะครับ แสดงว่าระยะของวัตถุคือ 21 เซนติเมตรครับ เสร็จละ นี่คือ A level นะ ถึงบอกไงว่ามันง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีสติโจทย์สั้นด้วย น้องๆ คนไหนที่มีสมาธิสั้นทำโจทย์สั้นๆก็ได้ ก็ได้คะแนนเหมือนกัน คะแนนเท่ากันครับ กับข้อยาวๆ นี่เป็นข้อเขียนด้วย เห็นไหมครับ อ่ะ เรามาดูข้อ 8 กันบ้าง ข้อ 8 ข้อ 8 ในส่วนของข้อ 8 ครับ เป็น A-level ปี 66 ที่เขาสอบกันไปนี่แหละนะครับ ข้อนี้ครับเขาบอกว่าเมื่อนำวัตถุไปวางหน้าเลนเป็นระยะ 20 เซนติเมตร เอาละครับ วางหน้าเลน ไม่บอกเลยครับ เกาหัวเลยครับ ตอนนี้เกาหัวเลย เลนอะไรอ่ะ ไม่บอกเลนอะไร ปกติจะบอกนะว่าเลนนูนหรือเลนเว้านะ นี่คือความยากของข้อสอบ ต้องวิเคราะห์ เลนอะไรไม่รู้ แต่วางไว้เป็นระยะ 20 เซนติเมตร 20 เซนคือเป็นในส่วนของ S 20 เซนติเมตร พบว่าเกิดภาพเสมือนขนาดเป็น 4 เท่า อุ้ย ขนาดเป็น 4 เท่าของวัตถุ เกิดภาพเสมือนขนาดใหญ่ขึ้นนะเนี่ย เอาจริง เอาจริง เกิดใหญ่ขึ้นนะเนี่ย เอาจริง กำลังขยายเป็น 4 เท่า เอ๊ะ แล้วมันใช้คำว่าภาพเสมือน แสดงว่า m ต้องเป็นไง ติดลบ